ติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุสัพพะทา ทุกขะโรคะภยาเวราโสกาสัตตุจุปัททวา อเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุจะเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังสุขีภะคะยังสุขังพะลังสิริอายุจะวัณโณจะโภคังวุฑฒีจะยะสวา สะตะวัสสาจะอายุจะชีวะสิทธิ ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวะตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสะทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวะตาสัพพะธัมมา นุภาเวนะสะทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวะตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสะทาโสตถี ภะวันตุเต ชยันโตโพธิยามูเร สักยานังนันทิวัฑฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตบัลลังเกสีเสปทาวิปุคเรอภิเสเก สัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนัขขตังสุมังครังสุปาปาตังสุหนทิตังสุขโนสุโมโหตจะสุยีทังพระมจาริสุปทัก ขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันธเทปทักขิเน
ไปสิในเฮียนในบ้าน
เอาอาบให้รถเป็นที่ด่า อาบเลย
ชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังปเรอปราชิตบันรังเกสีเสปทาวิปัวคะเรอภิเสเกสะพพุทธานัง ภะคะปะโตปะโมทติสุนา ขตังสุมังครังสุปาปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหตัว จะสุยีทังพระมจาริสุ
ปู่จะไม่กลับด้วย
ปทาขีนังปทาขีนัง
ปู่ไม่หนูกลับด้วยนะ
กายกรรมังวาจากรรมังปทาขีนัง ปทาขีนัง
ตายได้
มโนกรรมังปณิทิเตปทา ขีนาปทาขีนา
เล่นเล่นเล่นเดียว
นิกตวานรพันธเทปทาขีเน
ไม่เอาไม่เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ปานนี่ล่ะแล้วตุลาอังตื่น
ขึ้นไปมัดนี่
กว่าสิบ่ไปหา ย่านบักหญ้าเพิ่นเอิ้นไป เลยบ่ไปย่าย่านนั่นมันบ่มีศาสตร์บ่ฮอด
ย่าไม่ไป
เจมาจูงแขนเอาคุณจ้า
เอิ้นไปเลยบ่ นั่นน่ะมองปูสาดบ่ครบมันสิไปจังไดบักหญ้า
ย่าไม่ไปก็มาตั้งหนูก่อน มือไม้ปากสั่นหมดหนู แต่งตัวไม่เรียบร้อย
เก็บทิ้งเลยเก็บทิ้งออกจากบ้านเลย
เหนื่อย
เอาอันทงยางเก็บไปทิ่มออกนอกบ้านเลย
ใส่ต้นกล้วย
เป็นรูปเพียรูปหยังเงินซุปกล่องไว้เพิ่น
โอเค
จังนั้นว่าต่ำเฮาตึกตึกตึกอยู่บ่ให้ไปหา
ผมหมดให้แล้ว
เดี๋ยวเบิ่งแล้วมันมีแต่ป่าหญ้าไปสิไปได้
เสียงโอเคเลย
ไหน
ตัวไม่เรียบร้อย
แต่เบิ่งหน้าบัดนี้เป็นไส้ว่าอยากกลับที่บัดนี้แต่เบิ่งหน้าบัดนี้
ซื้อมาไว้จะคืน
เราพร้อมซื้อมาไว้อยู่
ไปเอาฮอดคิวซ้ำนี่พอแล้ว
เครื่องเหยียบพอดตัวรถกระบะ
มันนั่งเล่นมันบ่ได้เอามันบ่แรงจังล่าง
บอกเขาซื้อไส้มาไว้ทำประกันนี่เลยที่
ถวายหมาก
โอ้มันเล่นไส้ดี
พวงมาลัย
มันก็ถึง
ดอกมะลิแล้วก็มีอัน
ไปหาที่ตาทำหน่อยเห็นบ่เนี่ย
ดอกกุหลาบ มะลิ ฮะ มะลิบอกพวงมาลัยมะลิที่มีเนี่ยหอยเป็นดอกกุหลาบ
บัดโซฟาบ่เป็นจังซี่เด้อบัดโซฟาใหญ่
เลขน้ำมัน
เบิ่งเลขน้ำมันน้ำเพชรใหญ่
ว่าไปเฮ็ดแตกแล้ว
แ
ตกแล้วจังเลยว่าเป็น15เพื่อน
โอ้ย
5
ตัวเดียวกันเทียบคนบอกผมที่แรก15เพราะท่านซื้อจักบาท
เอ้ามันคือจังได๋ก็สนมโทไข่2,000
I'm going to have a look now.
ปัญหาอยู่2,000
โน่ก่อนนะ
บัดนี้ยายเอาน้ำยายบ่นี่
เอาแล้วเนาะ
2,000
เที่ยวหลายเจ๊
ไป
เที่ยวหลายเจ๊
It's gone or sit down and before you come.
Gotta go.
อือฮะ
ผมสิ
I had them on my feet all the way round the house. I can't take them off, can I?
หลาย
เฮ็ดเอาพญานาคกับคน
เสียมือเป่าหลุมเนาะเสียมือเป่าหลุมเนาะ
หัวขนาด
อันนี้เดี๋ยวเบิ่งอันเดี๋ยวเบิ่งหม่องสิเป็นนั่งเนี่ย
มั่ง
ยาสิไปจังไดเอิ้นยาไปยาก็ไปบ่ได้
อย่างเดียว
ศาสตร์ก็บ่ปูอันบ่หอดดึงเข้าไปยากับทีมมันโคตร
เจ๊ให้ปิดไปดึงยาเอายามาเด้อ
คุณแม่หม่องสิไปนั่งแม่สิไปจังได
Can I have a ciggy now?
บ่จ้ะไหน
ที่บอกเอาผ้าองค์นี้ติดด้วย
แม่นเอาขึ้นไว้ของนี่นะ
Can I have a ciggy or something or something?
ถังก็ได้ถังก็ได้
เอาถังไปตั้งงุ่มแล้วงุ่มมันสั่นเอาโต๊ะนี่รถ
โต๊ะเขียวนี่
นี่ไปน้ำนี่ดอกไม้
คือสิไปหาแล้วก็น้ำเปล่าเด้ออย่าลืมน้ำเปล่า
เอาโต๊ะเอาเดี๋ยวเบิ่งแป๊วแป๊วแป๊วเอาโต๊ะนี่โต๊ะ
เอาโต๊ะท่านเอาโต๊ะตัวเขียวนี่ไปรถไปท่าน
โต๊ะหน่อยนี่โต๊ะหน่อย
ล่าล่าออกแล้วเอาขึ้นมา
นี่เราห้องผ้าเพิ่นบอกให้
มาแล้วอมอมอมหอมมุกเนาะมาเด็ดกินใต้พี่เฮาเจ้าว่ามีหมักยางน้ำเปล่ามาแม่ได้ที่เมียแล้วอมเว้ยแม่เมีย
อยู่นี่ละ
เอาน้ำไม่มาใส่ถวายเพิ่น
บ้านบ้านบ้านเนี่ยบ้านบ้านเนี่ยบ้าน
ไปไม่ได้
คนเป็นช่วงจริง
หนูอยู่กับพลังแม่นบ่ อยู่กับตาพลังแม่นบ่ กับตาพลังแม่นบ่
ไอ้หยังก่อนหัวขึ้นมา
อ้ายก็จะกลับ
มันจะเป็นสลือสลือแต่ปูให้ไปพุ่นบ่ไปมันเลยเป็นสลือสไล
ยาต้านเพิ่นเนาะเขาสิให้ไปจูงมือเอาจน
เอ้า
เขาต้านแล้วมานี่ต่อนะ
เบิ่งหม่องนางดูสิยาไปจังไดเบิ่งหม่องนางดูอย่างยา
เขาต้านนี่ก็ต้านเหมือนกัน
เดี๋ยวกินนาลีก็บ่ไปย่างซอยเว้ย
ไม่หนูแต่งตัวไม่เรียบร้อยไง ถ้าเผื่อเขาให้อันนี้กระโปรงไง
ป่วยแต่เพ่งป่วยแต่เพ่งขึ้นเพิ่นดึงยาเลยเป็นบ่นั่นล่ะยาเลยไป
ยาบ่ไปจังได๋เพิ่นสิให้ไปดึงให้ว่าซั่นว่า
คือผู้ใดไปอัดแผ่นบัดนี้ คือบ่เอาจากกันนั่นนี่ เฮ้ยกันมันต้องมีการมันต้องมีความกล้า
น่าเปิดเลยเดี๋ยวจะร้องให้ฟัง
ความกล้า
บุญหลายสายยาวได้นี่
จังอยากมา
บุญหลายขนาดคุณอยู่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆนั่นแม่ยังบ่มาแม่นบ่
เพิ่นไปโรงพยาบาล
นี่บุญหลายค่ะ บ้านนี้ลองลูกเมืองลูกเทียน
รถ1 2 3 test test
เมื่อนับถือปูมาแต่โดนแล้ว
ไปเฮ็ดงานคนมื้อนี้บ่ไป มื้อเฮ็ดไปเฮ็ดงานบ่บับมื้อนี้บ่ไป
ที่แรกมาตะโรงพยาบาลแล้วนอนอยู่
แล้ว
ยายปล่อยยาโอ๊ยป
อย่าลองดังเอาไว้ออกห่างๆเด้อ
บารมีสูงบารมีดีค่ะค่ะเอาไปที่
ไม่มีเสียงเยอะแล้วมัน
The water is the where we get from the when we top of the glass for my mom.
เอาเพลงอะไรคะ
The basket on the table. The blue one.
เจ้าภาพก็เตรียมติ๊บไว้นั่นแหละ
มี
ไปเราคนมาดิ
มีตาเลขาสิเต้นบาทเนี่ยเลขาสิเต้นเลยบัดร้องเพลง
เอาเพลงอะไรอะ
ดึงหญ้าไปนั่นดึงหญ้าไปเทปะหญ้าไปออกอันท่าทางน้ำเด้แมันบ่นั่นละหญ้าก็เลยขัดเออหญ้าเลยขัดเพราะว่า
Is
เพราะว่าหมองหญ้าที่ไปนั่งมันมีแต่หญ้าหญ้าเลยขัดเพิ่น
ขัดเพลินมากหนูเหนื่อยเลยอ่ะ
บักลาก็ได้กองใหญ่แต่ว่า
เดี๋ยวฟังอันนี้ก่อนนะ อะไรเหรอ ร้องสด
ผู้นี้โทษถ้ารับ เพิ่นเปิดซื้อเพิ่นเปิดเฮียนให้บัตรนั้นบัตรเฮ็ดกันบัตรโยกโซฟาแล้วเพิ่นสิมาเปิดใหญ่ให้พี่อีกเออ
พร้อมยังจ๊ะ
แล้วเพิ่นเมื่อคืนนี่เนาะอันเที่ยงประดับหาใส่ก็บ่เห็น เลยบอกครูเลยหาเห็นเลยได้ประดับ เที่ยงประดับอยู่พ่อน่ะ บอกครูได้เลยหาเห็น
พอดี
พอดี พอดีไม่ครับไม่หลวม
บัดบอกครูมันเลยหาเห็น
ปานว่าไปล่องใส่เอาอยู่หลานสุดสุดก็ได้
ปานว่าไปล่องเอาใส่อยู่ลานเนี่ยว่ะ เขามาพอดียืม
สุดติถวายพ่อแม่อุมาดิ
บัดนี้สิเอาได้เอาไปไว้น้ำแมวมาได้บัดนี้
เก้าขอเป็นก่อน
เขามาส่งบ่
นี่เด้ใส่อยู่นี่
นี่ล่ะ
เออยังว่าขอแม่อุมามาใส่ลำก่อนลำน้อยก่อน บัดบวงสรวงใหญ่จังสิเป็นชุดอันพญานาค นี่ละสั่งมาให้แมวว่าที่ข่อยสั่งอะนะเขามาส่งพอดีพอดี เขามาส่งพอดีหลานเลยว่าอุ๊ยยืมของแม่ว่านี่แหละย่าว่าซั่นเลยยืมเพิ่นเพิ่นเลยอนุญาต
นี่ละครั้งแรกว่าย่ายกันผู้ว่าถือเพิ่นล่ำถึงเพิ่นเพิ่นป้อนถึง
กำลังเก็บไปที่บ้าน
บวงสรวงบ่ค่อยไปเบิดมือเพิ่นได้
เฮ้ย อรัญญาคือว่าล่มจาก
อะไรเดียวไม่รู้
เอาเพิ่นดูพูดแม่โอ่งของมัน อยากย่าแม่โอ่งท้องของแม่นี่ของโอ่ง
ก็เห็นคุยกันอยู่
เพิ่นสิเอาไปพูดแม่
คันปูสาดมาหาใกล้เนี้ย
เจ็บเจ็บมา
โลโล
ให้พันเลยเด้อที่ไปปลูกบ้าน
เอาเก็บเอาโลดเก็บไป
หมากน้ำ
ไปแนวเพิ่นสิเบาแนว
โอ้สิไปเอาแนว
เก็บออกให้มันเหมือนได้อยู่ขาแม่ไปแค่พื้น
ฟังร้องเลย
เดียวกับพ่อนั่นตัว
ว่ากระล่องรถเนาะ
เอาลองเลยลองเลยจะร้องจะร้องให้ยาเร็วๆจะร้องเพลงให้ยา
จะกล่าวถึงองค์สีกษันตาออกจากภาราเขานั้น น้อง อาคึกนะคึกแนกนะคึกแนกนะคึกงัก เฮออัง เฮออังนะคึกงังเงย